ได้เข้าสู่ร่มผ้าเหลืองก็เหมือนได้ชีวิตใหม่นะคะ เป็นสิ่งที่อรชรเชิญยิ้มเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นค่ะ เป็นที่มาให้ตัดสินใจว่าจะบวชศึกษาพระธรรม และเพื่อทำให้จิตใจสงบขึ้น หลังก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนมีอาการป่วยหนักนะคะ สัญญาณด้านสุขภาพก็คือมีอาการวูบค่ะ จนต้องเข้าโรงพยาบาล มาตรวจเจอทีหลังว่ามีก้อนเนื้อในสมอง ซึ่งก็ยังไม่รู้สาเหตุแน่ชัดนะคะว่าเกิดจากอะไร แต่ก็คาดว่าน่าจะมาจากการพักผ่อนน้อยรวมถึงความเครียดค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาอรชรเชิญยิ้มก็งานเยอะจริงๆ โดยเฉพาะงานลิเกที่อาจทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ ซึ่งพอได้พักรักษาตัวจนรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น ก็เลยอยากบวชสัก 7 วันค่ะ ก่อนจะกลับไปรักษาตัวต่อ โดยเมื่อเช้านี้นะคะได้ทำพิธีอุปสมบทกันที่วัดโบสถ์บ้านไทยอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ฉายาทางธรรมว่ากิติยาโนค่ะ แปลว่าผู้มีฌานเป็นเกียรติ ซึ่งก็มีพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมอนุโมทนาบุญกันหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่จิ๋มชวนชื่น นากล้วยเชิญยิ้ม หน่อยเชิญยิ้ม และหญิงทิติการค่ะ
กำลังใจดี เกินร้อยแต่สุขภาพมันยังไม่เต็มร้อยเพราะเรายังไม่รู้ว่าไอ้ข้างในเนี่ยมันคืออะไรเงี้ยเห็นหมอเราคิดว่าเขาคงให้กำลังใจเรามั้งแต่เราคิดว่าสู้ มันจะเกิดอะไรก็ให้มันเกิด มันก็เป็นความเชื่อเนาะโดยที่ว่าอยากอยู่นานๆอยากดูแลครอบครัวโดยที่ มันเจอ จากอายุจะครบ53นี่ก็เจออะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างแล้วมาเจอ ฮอร์โมนต่อมใต้สมอง หลั่งสารผิดปกติแล้วมีเนื้องอกเกิดขึ้นแล้วก็เลยแบบ คิดว่า บวชดีกว่าเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ย
กำลังใจดีมากแล้วก็พร้อมสู้กับการรักษาอย่างเต็มที่ค่ะสำหรับก้อนเนื้อที่พี่อรชรตรวจเจอค่ะ มีขนาดยังไม่ใหญ่มากนัก คุณหมอก็เลยแจ้งว่าอาจจะไม่ได้รักษาด้วยการผ่าตัดนะ เพราะว่าจะเสี่ยงเกินไป ซึ่งก็ต้องรอปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางอีกทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้เนี่ยจะใช้การรักษาด้วยยารวมถึงการ follow อาการไปเรื่อยๆก่อน ส่วนตัวของพี่อรชรก็ตั้งใจว่าจะพยายามพักผ่อนให้เยอะๆตามที่คุณหมอบอก เพราะว่าอยากหายไวๆแล้วค่ะ จะได้กลับไปทำงานได้เหมือนเดิมนั่นเอง
หยุดก็18วันแล้วนะเนี่ย18วันนี้ บวชอีกอะไรอีกก็คิดว่าคงเป็นเดือนนะแต่ก็ไปปลายเดือนนี้ก็เริ่มจะว่าจะทำงานแล้วหาทำแบบงานเบาๆก่อน อยากไปทำงานเดี๋ยวสึกแล้วอะไรแล้วรอ มีแรงแล้วมีพลังกำลังใจดีแล้วก็ เริ่มทำงาน
กำหนดอุปสมบทก็คือ 7 วันด้วยกันนะคะ และหลังบวชครบ 7 วันตามที่ตั้งใจ อรชรเชิญยิ้มก็จะกลับไปโฟกัสกับการรักษาตัวเป็นหลักค่ะ เบื้องต้นมีนัดกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกรอบหนึ่งวันที่ 30 พฤษภาคม ปลายเดือนนี้ค่ะ